ก็กราบสวัสดีเข้าสู่เกม onepunchmanthestrongest วันที่ 4 ของผมนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นนะครับ วันที่ 4 นะครับของเซิร์ฟเวอร์ นี้นะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะไปได้ถึงไหนกันนะครับ เมื่อวานผมก็ได้จบไปที่เลเวลไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าวันนี้จะจบ 40 ได้หรือไม่นะ เมื่อวานผมจบไปแค่เวล 37 นะ จบได้แค่เวล 37 ผมว่าวันนี้ถ้าเราไม่ถึง 40 นี่คือแย่มากเลยนะ ไม่รู้ว่าผมควรจะบิดจากเซิร์ฟเวอร์นี้ดีไหม อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ผมใช้นะตอนนี้นะครับ ก็ยังอยากได้คอตัวอื่นอยู่นะ เพราะว่าคอหน้ากากหวานก็เล่นยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าจะต้องฆ่าศัตรูให้ตายนะครับ ถึงจะมีลูกไฟเล่นนะ เดี๋ยวก่อนเริ่มกันวันนี้เราไปสุ่มตัวกันก่อนดีกว่า ผมมีอยู่ 11 ตั๋วแดงนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสุ่มทันปู่บอมไหมนะทุกคน ผมก็อยากจะเปิดให้ได้ปู่บอมก่อนนะ ถ้าได้ปู่บอมผมอาจจะไม่บิดนะ เพราะว่า สุ่ม 220 ใบแล้วผมเล่นช้าไป 1 วัน 2 วันอย่างนี้ ไม่ดีสักเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่า เราอาจจะไม่มีตัวละครคอใช้ยาวเลยนะครับ เรามาสุ่มดูกันนะครับว่าเราจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ ได้ quest ไข่แฝดมานะ เป็น SR ไข่แฝดนะทุกคน โอ้โห ไม่ได้ทองนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ด็อกเตอร์จีนัทไหม เปิดออกมาเรียบร้อยใช่ด้วยครับ เราได้คอจีนัทแล้วทุกคน เราไม่ต้องมาทนใช้คอหน้ากากหวานกังๆอีกแล้วนะ มาแล้วด็อกเตอร์จีนัทนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่ง EI อังนะ ไม่ได้ใช้นะ มาทำไมนะ ทำไมไม่เป็นตัวทองนะครับ ถ้ามาเป็นปู่บอมนี่ผมกรี๊ดลั่นบ้านเลยนะทุกคน ก็เราก็จะมาปั้นจีนัทก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ เราก็จะเอามาแทนหน้ากากหวานนะ เพราะเราจะใช้แทนคอหน้ากากหวาน อ้าว skill ตัวไม่พอเราก็ต้องใช้หน้ากากหวานอยู่ดี เพื่อเอามาเป็นสายหมัดนะครับ เพื่อเปิดเงื่อนไขนะ เราก็มาปั้นจีนัทเอากรอบอย่างเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้มันตายนะ เดี๋ยวมันโดน skill หลงไปตาย เราจะได้ quest ไม่ครบ 3 ดาวนะ ก็ปั้นไปประมาณนี้นะ ปั้นให้ได้กรอบฟ้าก็พอนะสำหรับผม เพื่อไม่ให้มันตายในช่วงที่เราจะเอาไปเล่นนะ ก็ถือว่าเป็นคอที่ดีกว่าคอเจนอสนะสำหรับผมนะ ถ้าสมมุติ PVP นะครับ ถ้าตัวหน้าเราตายก็ยังมีตัวโคลนมายืนรับเท้าแทนนะครับ ก็เป็นอีกคอหนึ่งที่เล่นต้นเกมได้พออยู่นะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะเล่นไปเป็นยังไงนะครับ ก็ตัดมาตอนที่ผมเล่นเสร็จของวันนี้นะ มันเป็นเรื่องเศร้ามากทุกคน ผมจบเวล 40 ไม่ได้ครับ ถ้าจะจบได้ก็น่าจะเวล 39 ครึ่งๆนะ มันไม่ถึง 40 โอ้ my god ผมควรบิดจากเซิร์ฟนี้ไหมทุกคน มันไปไม่ถึงเวล 40 แล้วผมเล่นช้านะครับ ตั๋วแดงผมไม่รู้ว่าผมจะสุ่มทัน 220 ใบไหม ตอนนี้ผมสุ่มไปได้แค่ 120 ใบนะทุกคน ผมไม่รู้จะถึงไหม อุปกรณ์ผมก็ยังไม่มีอุปกรณ์สีฟ้าหรือสีอะไรนะ เพราะว่าผมรอฟาร์มเวล 40 นะครับ เพื่อเอาอุปกรณ์สีม่วงนะครับ แล้ววันนี้ผมจบเวล 40 ไม่ได้ แล้วมันจบไม่ได้ทุกคน แล้วคือ top เซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย เขาไปเวลกันสูงมากเลยนะครับ ผมอยู่แค่เวล 39 นะ ผมสู้ใครไม่ไหวเลยนะ อุปกรณ์ผมก็สู้เขาไม่ไหวนะครับทุกคน เนี่ยนะ ถ้าผมเติมคัมภีร์อาจจะถึงเวล 40 นะครับ แต่ไม่รู้ว่าผมจะเติมไหม เพราะว่าเราเล่นช้านะครับ แล้วผมไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดี เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่เปิดขึ้นมานะ ถ้าผมไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ผมน่าจะตามเขาทันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมตามใครไม่ทันเลยนะ ถ้ามาดูเรื่องของ top เซิร์ฟนะครับ ผมก็อยู่อันดับแบบต่ำมาก ต่ำแบบต่ำมาก ผมเล่นไม่ทันเขาเลย เราจะเอาอย่างไงดีกับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ถ้าทุกคนจะให้ผมไปต่อนะ ทุกคนคิดว่าผมควรเอาตัวละคร UR ตัวไหนดีนะครับ เพื่อเอามาแบกทีมของผมนะ ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าตอนนี้ผมจะไปไงต่อกับ ID ของผม ID นี้นะ มันเหมือนจะถึงทางตันแล้วทุกคน คือดูพวก top เซิร์ฟดิครับ ดูที่ 1 ดิ หมีคุมะเขาพลังไป 460,000 นะ ผมอยู่ที่ 50,000 นะครับ พลังผมยังไม่ถึงแบบเศษเสี้ยวหลักหมื่นของเขาเลย โอ้โห แล้วดูทีมเขาแบบไปเวอร์มากเลยนะครับ เขาน่าจะเติมยัดไปเยอะมากนะครับ น่าจะหลายหมื่นนะ เขาแบบพลังนำอันดับ 2 ไปเยอะมากนะครับ ขนาดอันดับ 2 แบบเปิดตัวนะ ไม่ได้กักตัวนะ ยังพลังต่างกัน 200,000 นะทุกคน โอ้โห เขาเล่นยังไงนะครับ พลังต่างจากที่ 2 200,000 ที่ 3 ก็ยังแค่ 200,000 อยู่นะครับ พลังของผมก็คือแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยนะ ผมอยู่ที่อันดับ 1,129 เลยนะทุกคน โอ้โห คือแบบต่ำไม่รู้จะต่ำยังไงแล้วอ่ะ คือต่ำมากๆนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะบิดไหมนะเซิร์ฟเวอร์นี้ เราไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่จะเปิดนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ทุกคนคิดเห็นว่าอย่างไงดีนะครับว่า เอ้ยไม่ใช่ดิเซิร์ฟเวอร์ใหม่เปิดวันนี้ ใช่ไหมครับ วันนี้วันที่ 9 น่าจะใช่นะครับ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็จะเปิดนะ ทุกคนคิดเห็นว่าไงดีนะครับ วันนี้ผมก็ ซื้อพลังงานไปประมาณ นี้นะครับ เหลือไว้นะครับ เพราะว่าเพชรผมอยากเอาไปซื้อตั๋วดำนะ ตั๋วดำก็จะหมดวันที่ 12 นะ อีกแค่ไม่กี่วันนะครับ 12 13 นะครับ ตั๋วดำก็จะออกจาก ไอ้นี่ไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ใครที่หลงเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าต่อไปนะครับ วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ